โอเค เดี๋ยวแม่งทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แม่งปัญญามันไหลเว้ย เดี๋ยวกูจะอุปมาอีกแบบหนึ่งนะ สมมุติโลกใบเนี้ย สมมุติเนี่ยคนน่ะ คนเหมือนไม้จิ้มฟันนี่แม่งเต็มโลกเนี่ยนะฮะ แล้วมันจะมีคนหนึ่งอยู่ในเนี้ย หรือหลายๆคนเนี่ย สมมุติศาสนาพุทธ คนที่เชื่อพุทธเจ้าเนี่ยมีเป็นเจ้าสำนักอยู่ในนี้กันหมดเลยนะ สมมุตินะ ยังขังตัวเองอยู่ในนี้ แล้วก็สอนเรื่องสมมุติกันอยู่เนี่ยนะฮะ นะ รวมทั้งผมด้วยนะฮะ <coughs> แม่งก็หลงสอนกันอยู่เงี้ย ศีลสมาธิ เราต้องรักษา นู่นนี่ อยู่ในโลกสมมุตินี่ เนี่ย คนเต็มเลยเนี่ย แม่งดูเลย ไม้จิ้มฟันเนี่ยแม่ง กูก็หนึ่งในนั้นนะฮะ ผมดีกว่าเว้ย ทำไมเมื่อก่อนก็ฟังครูบาอาจารย์ในนี้แหละ สอนพวกมนุษย์ทั้งหมดน่ะอยู่ในนี้ ฟังกันคนนะฮะ วันหนึ่งผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ แล้วเผชิญทุกอย่างก็เกิดจากสนใจเรื่องธรรมะ แม่งก็ฟังแต่ไม่มีโอกาสไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ในเนี้ย ก็หลงอยู่กับคนพวกเนี้ย คนโลกโลกอ่ะ อีกพวกหนึ่งก็สงแสวงหาธรรมอยู่ในเนี้ย แล้ววันนั้นผมก็ทำอย่างเงี้ย แสวงหาธรรม จนผมรู้ว่าผมหลงนะฮะ เหมือนไม้จิ้มฟันกระเด็นออกมาจากรู เนี่ย ผมรู้ว่าผมหลงอยู่ในสิ่งสมมุติ หลงยึดมั่นถือมั่น เลยกระเด็นหลุดออกมาแล้วก็หายวับไปเลย กลายเป็นปัญญานะฮะ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะ ตอนแรกแม่งมันยังไม่เห็นแจ้ง มันอยู่อย่างเงี้ย มันหลุดออกมาจากวงจรนี้แล้วนะฮะ รู้ว่าทั้งหมดแม่งคนมันหลงอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ย ตอนแรกเราก็หลงนะฮะ เป็นปัญญาแล้วนะฮะ เขาเรียกว่า ภาษาธรรมเขาเรียกว่าอาสวักขยญาณนะฮะ เป็นญาณนะ ปัญญาญาณ ปัญญาญาณ คุณไปดูเอา ปัญญาญาณเขาเป็นของใครก็ไปดูเอา แต่ผมไม่ได้เป็นไรนะ ผมกำลังสื่อสมมุติ เพราะว่ามันเหนือความคิดปรุงแต่งแล้วอะ เหนือสิ่งสมมุติเนี่ย นี่คือสิ่งสมมุติ มันเป็นปัญญา มันไม่ใช่การคิดเอาตัวเนี้ย แต่มันอยู่แค่เนี้ย ผมก็พยายามไปบอกใคร ไปบอกคนในเนี้ย แม่งไม่รู้จะบอกไง เพราะเขามันถูกขังอยู่ในเนี้ย มันอยู่ในนี้กันหมด มันจะไปบอกยังไงอะ ไปบอกเขาว่า เอ้ย มันหลงอยู่ในหมด มันก็บ้าอยู่ในนี้อยู่ดี ครูบาอาจารย์เนี่ย มันก็เชื่อครูบาอาจารย์อยู่ในเนี้ย ไอ้พวกนั้นก็สอนกันอยู่ในเนี้ย ในกะลาเนี่ย พอผมหลุดออกมานี่แม่งมัน โอ้โห เราหลงหมดเลย หลงอยู่ในเนี้ยนะฮะ ยึดมั่นถือมั่นเอาเนี่ย ปัญญามันเข้าใจไงว่า โอ้โห เราหลงในนี้หมดเลย มันทำลายความหลงก็คือมโนวิญญาณหรือมโนกรรม หรือทำลายอวิชชาตัณหาอุปาทานทั้งหมดนะฮะ นี่ก็เลยหลงกันอยู่ในเนี้ย พอผมอยู่แค่เนี้ย ผมก็ไปบอกใครไม่ได้ตอนแรกอะ มันคิดเอานะ ปฏิบัติที่ไปทางสมาธิมันก็ไม่ใช่ ไปฝึกสติก็ไม่ใช่ ไปทำอย่างนี้มันไม่ใช่หมดเลยอะ แล้วไม่รู้จะพูดยังไง คือเราคิดเอาหมดอะ ไอ้ชิบหายก็บอกใครไม่ได้ เขาหาว่าบ้า หาว่าบ้ายังไงนะ มันก็กระเด็นไปกระเด็นมาเนาะ มันหาว่าผมเนี่ยบ้าเนี่ยปัญญาผมเนี่ยบ้า มันหาว่าผมเนี่ยบ้า สมมุติเป็นผมแล้วกันผมหลุดออกมาจากวงโคจรตรงนี้แล้ว ในสิ่งสมมุติเนี่ยในความ ยึดมั่นถือมั่นในโลกธรรมทั้งหมดเนี่ยในรูปในนามเนี่ยพ้นออกมาแล้วพ้นออกมาเป็นมรรคผลแล้ว นะฮะ พ้นออกมาเป็นผลนิพพานแล้วพูดง่ายๆไม่เข้าไปเกิดในโลกสมมุติเนี่ยในวัฏฏะทั้งหมดเลยเนี่ย31ภพภูมิอยู่ในนี้หมดเลยแล้วผมไม่พูดกับคนพวกนี้อาศัยขันธ์ห้า นะฮะขันธ์ห้าผมก็ยังอยู่ในนี้นะฮะยังมีหมดปนอยู่กับเขานี่แหละแต่ผมมีปัญญาไงเห็นว่าเราหลงมันไม่ได้ยึดขันธ์ห้าแล้วไปบอกเขาว่าเนี่ยเราหลง มันหาว่าผมบ้าผมจึงค่อยๆตรัสรู้องค์ธรรมขึ้นมานะฮะ ยิ่งเห็นชัดขึ้นจังขึ้นจังขึ้นเขาเรียกว่า ตรัสรู้องค์ธรรมด้วยการเนี่ย ปฏิสัมภิทาญาณนะฮะเกิดปฏิสัมภิทาญาณ รู้แจ้งแทงตลอดเห็นแจ้งเห็นกลไกทั้งระบบรู้ทั้งหมดว่าโอ้คนมันหลงเงี้ย รู้การตรัสรู้จนสูงสุดนะฮะ สัมมาสัมโพธิญาณ จึงเข้าใจคนในนี้หมดเลยจึงมีวิธีเชื่อมโยงดึงเขาออกมาทีละคนคนไหนที่จะเปิดใจยอมรับผมนะฮะเขาก็จะรับปัญญาตัวเนี้ยเนี่ยสมมุติเนาะ เนี่ยเขาเริ่มโผล่แล้วบัวปิ่มน้ำแล้วเนี่ยมารู้ว่าปัญญาของจริงตัวเนี้ยเขาก็เริ่มผมก็จะช่วยเขาดึงออกมาทีละคน นะแล้วแม่ ขนโคอะไรเนี้ยยังมีอีกเยอะ ดึงออกมาทีละคน <laughs> แล้วไอ้คนพวกนี้ไปบอกไอ้คนพวกนี้มันก็ไม่เชื่ออีก เนี่ยมันเอาความคิดไปบอกกันไม่ได้ไง เพราะอาจารย์วิทย์พูดเรื่อง มโนวิญญาณไงไอ้คลิปก่อนหน้านี้แหละที่พูดเรื่องว่าตัวนี้เป็นมโนวิญญาณใช่ไหม มันหมดหลงตัวนี้แล้วฮะเลยเป็นอย่างค่อยๆดึงคนออกมา ผมไม่สามารถช่วยคนทั้งโลกได้นะ นั่นแหละ นี่เอง ที่ผมทำมาทั้งหมด นะฮะผมนึงแบบว่าพวกคุณปฏิบัติคุณก็หลงพวกคุณรู้อะไรคุณก็หลงอยู่ในนี้คุณยังออกจากเจ้าสิ่งเนี้ยไม่ได้นะฮะ คุณหลงรู้แค่นั้นเอง หลงว่าคุณเข้าใจพระเจ้าถึงบอกว่าคนที่จะหลุดพ้นเหมือนพระพุทธเจ้าได้เข้าใจธรรมพระเจ้าเหมือนใบไม้ในหนึ่งกำมือ นะฮะ ซึ่งผมก็เหมือนกันอุปมาเหมือนพระเจ้าว่าผมช่วยคนได้ ประมาณ ใบไม้ในหนึ่งกำมือหรือแม้ทรายในหนึ่งกำมือแล้วแต่ผมจะอุปมาตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมยังช่วยคนได้อยู่ ผมไม่รู้ว่าหนึ่งกำมือหรือเท่าไหร่ สำหรับคนที่เปิดใจมาหาผมเพราะมันจะมีแค่หนึ่งเดียวพุทธะ ไม่มีสอง พุทธเจ้าตรัสรู้องค์ธรรมก็มีแค่คนเดียวนะฮะ เป็นปัญญาอย่างเดียว คนที่จะหลุดออกมาก็เป็นสาวกหมดเลยออกนอกทางพุทธเจ้าไม่ได้นะฮะ เหมือนกันผมก็อยู่ใต้บารมีพุทธเจ้า นะฮะ คือมันหนีจากหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ จะทำเป็นฉีกออกไม่ปฏิเสธพระพุทธเจ้าไม่ได้ไง มันปฏิเสธไม่ได้ นะฮะ จะหนีออกไปว่าเอ้ยจะต้องค้นหาเส้นเอาความรู้ของเราที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้มรรคมีองค์แปดหรือภายใต้ สัมมาสัมไออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย องค์ธรรมมันสูงสุดที่พระเจ้าตรัสไม่ได้เลย ไม่สามารถหาวิธีอื่นออกไปได้ ต้องอยู่ภายใต้ของพระองค์หมดเลย เพราะมันเห็นสิ่งเดียวกัน ก็อยู่ใต้ฐานของพระองค์ ผมจึงปฏิเสธสิ่งที่พระเจ้าสอนไม่ได้ไงแต่ คือเข้าใจลึกซึ้งอ่ะ เพียงแต่ว่าไอ้บาลีที่เขาเขียนขึ้นมามันเป็นสมมุติขึ้นทีหลัง สิ่งที่พระเจ้าท่านสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า องคุลิมาลนั่นมันใช่เลยพยะทั้งหลายนั่นน่ะ มันสัมผัสตรงนั้นแล้วไงฮะ มันเลยหนีออกจากหลักธรรม ทุกสโนไทยนิโรธมรรคไม่ได้ สังโยชน์ไม่ได้ ปฏิจจสมุปบาทไม่ได้เพราะพระองค์ดักไว้หมดเลย ดักเพื่อครอบมโน เมื่อไหร่มีผู้มาตรัสรู้องค์ธรรมตรงเนี้ย ก็จะรู้แจ้งในมโนวิญญาณตัวนี้ เห็นแจ้งว่าเอาเราหลงอะไรกันอยู่ แล้วก็จะไปทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้าได้ช่วย เห็นไหมผมปฏิเสธธรรมะพระเจ้าไม่ได้ ก็เหมือนทุกคนมันปฏิเสธผมไม่ได้ สิ่งที่ผมพูดอะ แต่มันไม่เอาตัวผมขณะที่ผมมีชีวิตอยู่ ถ้าพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยผมจะไปกราบตีนท่านกราบแทบเท้าท่าน แล้วจะขอช่วย ท่านทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าที่ผมจะช่วยได้ นะฮะเท่านั้นเอง แต่คนพวกนี้เนี่ย มันปฏิเสธสิ่งที่ผมพูดไม่ได้ มันเอาไปพูดต่อ เอาไปเป็นเครื่องมือหากิน เอาไปก๊อปปี้ แต่มันปฏิเสธผมไงทั้งที่ผมมีชีวิตอยู่ เห็นไหมล่ะฮะ นั่นแหละ ผมไม่เคยปฏิเสธผู้เจ้า เพราะก่อนที่ผมจะตอนผมอยู่ในนี้ผมก็อธิษฐานว่า ขอให้ลูกได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนผู้เจ้าเห็นแล้วลูกจะช่วยคนต่อไป วันหนึ่งผมหลุดออกมาแล้ว นั่นแหละฮะสัจจะวาจาตรงนั้นน่ะ ผมเลยไม่ทิ้งมันไม่ได้ครับ ที่ผมให้สัจจะวาจา กับ หลวงพ่อโสธรน่ะตัวแทนของพระพุทธเจ้าห้าตักหน้านิ้วอ่ะ กว้างหน้านิ้วอ่ะสูงประมาณสัก ประมาณเนี้ย25 เซนไหมหรือ ไม่ถึงไม้บรรทัด20 เซนติเมตรหรือ25 เซนนั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ ผมถึงบอกว่า นั่นแหละคือสัจจวาจา ผมถึงทำทุกวันนี้แต่ผมทำคลิปออกไปเนี่ยผมไม่เคยเรียกร้องเงินทองนะ ผมให้ฟรี แต่ส่วนที่ใครจะมาให้ผมปลดล็อกช่วย ผมต้องไปรับวิบากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมอาศัยเงินส่วนนี้มาเลี้ยงชีพ แล้วอาศัยคนที่ศรัทธาเวลาฟังคลิปผมเนี่ยเข้ามา support มาสนับสนุน มาดูแลธาตุขันธ์ แล้วก็อาศัยลูกศิษย์ที่เข้าใจธรรมะที่อยู่ที่ผมช่วยแล้วเนี่ย หลายๆคนเขาก็คนละเล็กคนละน้อยช่วยสนับสนุนแม้สถานธรรมผมไม่เคยมีคนมาบริจาคอะไรนอกจากลูกศิษย์ผม เราร่วมทำกันมาสถานแห่งปัญญาเนี่ย ทุกอย่างผมต้องทำเองหมดเลยนะ ผมใช้ชีวิตแบบปกตินั่นแหละครับ ผู้ที่มีบารมีมาเท่านั้นแหละที่ถึงทำเองทุกอย่างเหมือนผม เป็นอาจารย์ที่ ไม่ปฏิเสธโลกเลยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเองนะ ด้วยบารมีธรรมที่เห็นแจ้ง ทำลายเจ้าตัวเนี้ยปลดปล่อยเจ้าสิ่งเนี้ยมโนวิญญาณตัวนี้ให้แก่ผู้คนที่อยู่ในโลกสมมุตินั้นพาเขาออกมาจากวัฏฏะวังวนตรงนี้พ้นออกมาดับออกมาปั๊บมันก็ดับเลย เนี่ยพอดับออกมาปั๊บเนี่ยความโง่ความหลงมันดับไปในตัวมโนตัวนี้ดับปั๊บเลยก็เป็นปัญญาขึ้นมาแทนเลย ปัญญาที่แท้จริงไอ้ที่มันสอนกันเนี่ยมันเป็นปัญญาในสัญญาอยู่ในเนี่ยมันจำเอาของผมไปพูด นะฮะ จำสิ่งที่ผมพูดแต่มันปฏิเสธผมไง ผมไม่เคยปฏิเสธพระพุทธเจ้าถ้าท่านยังอยู่เนี่ยผมจะ ฝากตัวไปอยู่กับท่านเป็นศิษย์ท่าน แล้วก็จะขออนุญาตท่านช่วยท่านส่งเสริมธรรมะ ช่วยท่านเป็นอีกแรงกายหนึ่ง นะแค่นั้นเอง คนพวกนี้เนี่ยมันมีแต่กิเลสตัณหา มันปฏิเสธรูปลักษณ์ผมไง มันไม่รับส่วนเนี้ย แต่มันเอาอีกส่วนหนึ่งส่วนที่ผม สมมุติบัญญัติขึ้นมาเนี่ย มันหนีไม่ได้ไง มันใช่ไงถูกไหมล่ะพวกมึงอ่ะแต่พวกมึงปฏิเสธตัวกูแค่นั้นพวกมึงเลยว่าไม่ใช่ และไอ้อีกพวกเนื้อที่สิ่งที่กูพูดมามันว่าไม่ใช่ก็พวกมึงยึดติดสมาธิยึดติดครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อมึงอ่ะตายหากันจะหมดแล้ว พวกมึงก็ยึดติดอยู่นะมึงไม่วางอดีต นะฮะ สิ่งไหนที่มันผ่านมาแล้วก็เหมือนมึงยึดติดความทุกข์ในใจมึงแหละ นะฮะ พวกมึงมันยึดมั่นถือมั่นเลย ฮะ ยึดแล้วยึดอีก หลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อครูบาอาจารย์ ก็ตายไปหมดแล้วก็ยังยึดขนาดตายแล้วก็เอายังไปปลุกเสกเอาเหรียญเขามาขายหาลาภสักการะเกจิอะไรน่ะ เห็นไหมก็ยังเอาพระธาตุเอาร่างกายเขาแทนที่จะเอาไปเผาไปนอนอยู่ในโรง แบบไม่เน่าไม่เปื่อยฉีดฟอร์มาลีนไว้แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ให้คนไปบริจาค เพื่ออะไร <laughs> นะก็หลงกันอยู่อย่างเงี้ยหลงกันอยู่ในสิ่งนี้ นะฮะใครอยากออกจากสิ่งนี้ ต้องรับอาจารย์วิทย์ได้ทั้งรูปทั้งเวทนานะฮะ ถึงจะรับสัญญาพวกนี้มันเอาแต่สัญญาสังขาร วิญญาณคือความรู้ทิฏฐิมานะไปของผมไปแค่นั้นนี่รับจากผมแต่มันปฏิเสธเวทนากับรูปผมไงแค่นั้นเนี่ย แล้วมันจะได้อะไรมันไม่ครบ มึงจะทำลายไม่หมดมึงต้องทำลายทั้งหมดองค์ห้าเว้ยมึงต้องได้จากกูไปต้องครบ มึงต้องผ่านรูปลักษณ์ของกู ผ่านคำพูดของกู ผ่านจิตใจทดสอบจิตใจมึงว่าเวลากูพูดอย่างเงี้ยมึงรู้สึกยังไง ถ้ามึงข้ามได้มึงจะสงบเบื้องต้นมึงจะเกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิ จะ ละ หยาบถึงละเอียด สัมมาสตินี่ก็คือ สมาธิคือฟัง มีวิตกวิจารแต่ก็ยังประมวลอยู่ ฟังเพื่อให้รู้ถูกก่อน เพราะเรายังหยาบอยู่ เราจะต้องฟังค่อยๆแกะออกไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่ความเป็นกลางและละเอียดเข้าไป ระดับละเอียดเนี่ยฟังผมมันไม่คิดตามเลยนะฮะมันเป็นสมาสติสมาธิเลยฟังแม่งรู้เรื่องหมดเลย ลงใจหมดเลย เพราะใจมันเปิดรับไง ฮะ มันวางทั้งหมดนะ เห็นไหมล่ะมันก็จะเห็น ทำตามความเป็นจริง นะฮะ เขาเรียกอะไร เอหิปัสสิโก อาจารย์วิทย์ บอกไปแล้วนะ เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหี คนพอมันปฏิเสธผมมันก็เหมือนปฏิเสธพุทธเจ้าสมัยก่อน มันเอาแต่คำพูดพุทธเจ้าไปเหมือนกัน ก็ไปตั้งลัทธิตัวเอง เห็นไหมฮะ ทุกวันนี้มันง่ายมันมี YouTube มันก็ฟังเอา บางคนก็มาหาผมมาฝากตัวเป็นศิษย์ทำนู่นทำนี่จะมาช่วยผม มันก็ปฏิเสธสุดท้ายมันก็ปฏิเสธผม มันมาเอาความรู้ไปเอาความจำของผมไปอ่ะนั่นแหละ แล้วพวกมึงจะเข้าถึงความจริงได้ไง มึงปฏิเสธกูว่ากูเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมึงปฏิเสธรูปลักษณ์กู ปฏิเสธเวทนา ที่มึงสัมผัสอยู่ มึงจะเอาแต่สัญญากับสังขารวิญญาณ ที่มึงรู้ของกูเนี่ยไปสอนคนไอ้โง่ มึงไม่ผ่านองค์ห้าแล้วมึงจะทำลายอาสวะได้ยังไงวะ มึงต้องผ่านแล้วมึงต้องอยู่ยอมรับกูได้ทุกอย่าง นะฮะ กูไม่เคย ไปทำลามกจกเปรตกับพวกมึงหรอก นะ แต่ถ้าให้ก็ดีนะ แต่มันก็ไม่ดีมันก็มีเพศภัยกลับขึ้นมานะฮะ ผมมีแต่เอาสิ่งดีๆมาสอนแล้วก็ช่วยแบ่ง ปันทั้งหมดลูกศิษย์ที่มาอยู่ นะฮะต่างคนต่างเกื้อหนุนกันลูกศิษย์ก็ช่วยอาจารย์อาจารย์ก็แบ่งปันลูกศิษย์ แค่นั้นเอง นะฮะแต่ไม่ใช่โลภไม่ใช่เก่งเก่งกว่าอาจารย์ทั้งๆกูไม่เคยเก่งกว่าพระเจ้าเว้ย กูหนีจากหลักธรรมพระเจ้าไม่ได้เพราะกูคือสาวกพระเจ้า แต่กูไม่ได้ศรัทธาแบบ ต้องยึดมั่นถือมั่นกูศรัทธาแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นศรัทธาในสิ่งที่พระเจ้าท่านค้นพบไปสอนองคุลิมาลบรรลุธรรมได้ไงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุธรรมได้แม่งโคตรเจ๋งเป้งเลย ไปสอนฤาษีชีพราหมณ์เดรัจฉีที่มันปฏิบัติกันชิบหายไปป่วงอะแต่มาไปสอนให้เขาจนเกิดปัญญาจนหลุดพ้นจนเลิกปฏิบัติธรรมไปบางคนบวชก็สึกออกมาใช้ชีวิตปกติกลับมารับผิดชอบหน้าที่ทางครอบครัวเหมือนเดิมแล้วผมทำสิ่งเหล่านี้มามากมายบางคนเนี่ยจะทิ้งสมบัติเอาไว้บวชพอมาฟังอาจารย์วิทย์เลิกบวชเลย มีคนคุณคนหนึ่งอยู่อเมริกา เธอขนาดเธอชีวิตเธอ perfect หมดเลย ใจเธอก็อยากจะออกบวช ไม่รู้มันเป็นไร มีสามีก็สงสารสามีสงสารพ่อแม่สงสารลูกแต่ใจนึงมันออกบวชมันไม่อยากเอาทางโลกเห็นไหม ทั้งที่ทางโลกก็มีพอมาฟังคลิปผมเนี่ยเอ้าอาจารย์หนูไม่ต้องบวชแล้ว มันอยู่กับเราตลอดเลยเราแม่งหลงมโนไปเรื่อยเปื่อย นั่นแหละพลิกเรื่องปัญญาลูกถูกแต่ต้องมาให้เห็นความจริงนะ ตัวสุดท้ายนะไม่งั้น ไอตัวนี้มันจะผุดขึ้นมาถ้ามันยังมีเชื้ออยู่ อาจารย์เป็นผู้เห็นแจ้งในวงจรของมันอาจารย์จะเป็นผู้นำปัญญา ของอาจารย์ที่ตรัสรู้ธรรมตรัสเห็นแจ้งในธรรมแล้วทำให้เธอ เห็นแจ้งและมอบดวงปัญญาให้เธอแล้วเธอจะทำลายตัวนี้ของเธอได้โอเค งั้นก็จบแค่นี้นะฮะ วันนี้ทำมา4คลิป ที่แรกว่าจะไม่ทำนะว่าจะทำคลิปเดียวแต่ตอนแรกมันธรรมะมันไหลไง ก็ โอเคก็ได้ประโยชน์ งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะฮะสาธุครับสวัสดีครับ